ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลม
ท่านผู้ชมที่เคารพครับข้อมูลต่างก็หลั่งไหลกันกลับเข้ามารายงานผลนะส่งข่าวคราวมาให้กระผมได้ชื่นอกชื่นใจกันนะครับนี่ก็จากที่ สวนของร้านอาหารเขาใหญ่ซีฟู้ดนะครับที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานั่นแหละครับ ท่านซื้อกระผมไปตั้งแต่สมัยยังไม่ได้ตรวจ ดี เอ็น เอ ไม่รู้เพศเลยนะท่านผู้ชมนะซื้อไปเนี่ยสั่งไปห้าต้นนะครับต้นละสามร้อยบาทตอนนั้นต้นเล็กๆต้นเล็กๆส่งไปนี่นะปรากฏว่าได้ส่งคราวคราวกลับมาหาที่กระผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นเกสรแบบนี้ชัดเจนใช่เลยครับตัวเมียท่านผู้ชมครับท่านบอกว่าเป็นตัวเมียทั้งหมดเลย <laughs> ได้ตัวเมียทั้งหมดเลยโอ้โหนี่จันใหญ่นะท่านผู้ชมนะเห็นไหมฮะ จันใหญ่ก้านนี่ยาวเฟ้ยเลยท่านผู้ชมนะครับนี่คือ วี สามสิบสอง นะท่านผู้ชมนะนี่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 แล้วไอ้ตรงนี้สวนนี้ลดคำสบประมาทไปเลยนะครับปรากฏว่าตัวเมียมีหน่อให้ชื่นชมนะผู้ชมครับตัวเมียมีหน่อให้ชื่นชมซะแล้ว <laughs> แจ๋วเลยนะผู้ชมนะเออเอานี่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 อันนี้กลับมาดูกันบ่อยๆย้ำๆลูกใหญ่ๆเห็นไหมนะเป็นสวนของท่านสมโพธคุณสมโพธที่จังหวัดนครราชสีมาออกรุ่นเมื่อปีที่แล้วนะครับต้นขนาดนั้นนะท่านผู้ชมออกลูกแล้วลูกใหญ่ด้วยเห็นไหมเออ อ่าต้องชิมกันเลยล่ะครับชิมกันให้เห็นเห็นเลยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างผิดหวังไหมเออผิดหวังเปล่า คุณสมโพธส่งข่าวคราวกลับมาที่ผมแล้วหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเอา แบบนี้ก็ชัดเจนแหละครับสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดี วี สามสิบสอง นะผู้ชมไม่ต้องเนื้อเยื่อเอาเพาะเมล็ดนี่แหละของจริงของดี เจ๋งเลยนี่ลูกใหญ่ๆอย่างนี้นะผู้ชมเนื้อหนาๆกรอบๆหวานฉ่ำกรอบอร่อย วี สามสิบสอง นะผู้ชมครับนี่ฮะ เห็นไหมต้นเล็กๆนะเลี้ยงลูกได้มาแล้วลูกๆจานนึงเนี่ยนี่ไม่กี่ลูกเองนะแต่ว่าใหญ่ <laughs> ลูกใหญ่นะผู้ชมครับนี่ฮะ วี สามสิบสอง ครับผมนี่แหละท่านผู้ชมที่เคารพครับก็ส่งข่าวโครงข่าวกันมาให้เห็นนะฮะนี่ฮะ วี สามสิบสอง นะครับคุณสมโพธนะครับท่านเอาไปปลูกที่จังหวัดนครราชสีมาดูลูกใหญ่ใช่ไหมอ้วนใหญ่อ้วนปึ๊กเลย <laughs> ดูแลดีเออท่านบอกว่าสายพันธุ์นี้ละผมดูแลเป็นพิเศษเลยนะวิเชียรนะเออนะฮะแล้วก็ท่านก็ชิมกันไปส่งข่าวส่งข่าวกลับมาว่าโป้เช่เลยวิเชียรใช้ได้นะไม่ฝาดตั้งแต่ลูกอ่อนเลยถ้าแบบนี้ละเจ๋าว่ะ <laughs> นะครับเนี่ยฮะ วี สามสิบสอง ท่านผู้ชมเอาไปปลูกเนี่ยคือผมนับตั้งแต่วันผมเพาะต้นกล้านะเพาะเมล็ดเลยเนี่ยรวมไปที่ท่านเอาไปปลูกด้วยเพราะว่าท่านเอาไปปลูกเนี่ยไม่ถึงสองปีนะปีหนึ่งอ่ะ ท่านเอาไปปลูกได้ปีเดียวเนี่ยก็ออกแล้วเนี่ยตามเนี้ยฉะนั้นผมรวมเวลาตั้งแต่ผมเพาะต้นกล้าเมล็ดเลยนะครับรวมเวลาเนี่ยสองปีครึ่งเป็นอย่างช้านะครับบางท่านเนี่ยสองปีออกแล้วนี่เห็นไหมลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลยท่านผู้ชมนะครับ วี สามสิบสอง เด็ดขนาดนี้ต้องปลูกอ่ะท่านผู้ชมปลูกได้เลยท่านผู้ชมออกลูกเร็ว แล้วก็มาดูที่ต้นพันธุ์นะผู้ชมครับรายงานล่าสุดวันนี้ก็สามสิบเอ็ดมกราคมให้เห็นกันไปเลยว่าต้นเขาโตขนาดไหนแล้วราคานี่เพิ่มขึ้นไหมยัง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 ไม่เพิ่มราคาเดิมๆนะผู้ชมครับขอเป็นราคาเดิมแต่ที่ผมจะเพิ่มเติมก็คือไอ้โปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งตัวเมียหนึ่งต้นแถมตัวผู้หนึ่งต้นนั้นจบนะมาใหม่จัดโปรโมชั่นกันนะครับตัวเมียห้าต้นแถมตัวเมียอีกหนึ่งต้นไปเลยนะครับราคายังอยู่ราคาเดิมฮะต้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทฟรีค่าจัดส่งนะจ้าท่านผู้ชมที่เคารพครับเร่งด่วนกันเลยนะต้นกำลังใหญ่กำลังโตกำลังสวยเดี๋ยวสักเดือนหน้าค่อยปรับราคา <laughs> ตอนนี้ยังไม่ปรับ เขาเป็นราคาเดิมก่อนนะท่านผู้ชมนะเอาจัดการจัดส่งกันเร่งด่วนเลยท่านผู้ชมที่เคารพครับกำลังสวยครับผม ตามสายพันธุ์เขาเป็นแบบนี้แหละท่านผู้ชมนะลูกสีแดงๆยาวๆใหญ่ๆนี่นะครับความหวานนี่หวานกรอบเลยหวานกรอบฉ่ำเลยท่านผู้ชมอร่อยมากอร่อยมากนะ ลูกใหญ่อร่อยหวานกรอบนะท่านผู้ชมนะเห็นไกลๆก็สวยเลย <laughs> ดึงดูดดึงดูดใจนะครับดึงดูดใจเลยนะที่สำคัญนะสายพันธุ์เนี่ยโตเร็ว โตเร็วจริงๆนะครับโตเร็วแล้วก็ออกลูกเร็วเห็นไหมฮะนี่ขนาดนี้เลยท่านผู้ชมครับใหญ่ขนาดไหนดูเอาเองเถอะดูเอาเองดูเอาเอง <laughs> ตัดสินใจดูได้ตัวท่านเองนะครับหลายท่านได้ชิมกันแล้วก็เอาเมล็ดเพาะเองเลยนะไม่ต้องรอคอยผมนี่เห็นไหม นะครับสีแดงสดใส นะนะครับลูกใหญ่ๆหวานกรอบอร่อยเลยฉ่ำเลยท่านผู้ชมนะครับช่ำๆกันเลยแหมสมัยนี้ศัพท์คำว่าฉ่ำนี่ไปอีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าหวานฉ่ำของเรานะครับนี่วัดให้เห็นเนี่ยห้าเซนครึ่งนะท่านผู้ชมนะครับผมนำเอาไม้บรรทัดมาวัดให้ท่านเห็นเลยเนี่ยนะห้าเซนครึ่งเนี่ยขนาดความยาวของเขานะครับแล้วความอ้วนของเขานี่สี่เซน ว่าวัดความอ้วนให้เห็นแล้วตอนหลังมาผมมีเครื่องไม้เครื่องมือ <laughs> วัดเพิ่มเติมสี่เซนนะผู้ชมนะครับนี่ของดีท่านผู้ชมต้องปลูกต้องปลูกปลูกกันไว้เลยท่านผู้ชมที่เคารพครับไม่ผิดหวังแน่แท้
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้
แล้วก็เอาไปลงปลูกแบบนี้เนี่ย
ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย
ก็จะโตเร็ว โตเร็วได้ประมาณนี้ ปีนี้ ข่าวดีมา ออกจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมที่เคารพครับเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ส่งตรวจ ดี เอ็น เอ ได้เป็นเพศเมียเป็นที่เรียบร้อย ก็เลยนำลงมาปลูกไว้นะ ปลูกไว้แล้ว ตอนนี้ออกจันทร์แล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวให้ชมกันออกจันทร์กันแล้ว ก็พยายามที่จะดันจันทร์ออกมานะเนี่ยนะท่านผู้ชมที่เคารพครับ สุดยอดสายพันธุ์อินทผลัมอีกสายพันธุ์หนึ่งนะท่านผู้ชมนะ สีออกชมพูโอรสของเรานี่เข้มกว่าใคร <laughs> สีเข้มกว่าเขาเลยนะ สีเข้มชมพูโอรสสวยงามนะครับเนื้อหนาหวานฉ่ำกรอบอร่อยทานแล้วติดใจนะท่านผู้ชมนะครับเราพัฒนากันขึ้นมาได้สายพันธุ์ดีๆเด็ดๆแบบนี้อัมเอสดาฮานนะท่านผู้ชม อินทผลัมสายพันธุ์อัมเอสดาฮานนี่เขาบอกว่าเป็นสุดยอดของอินทผลัมสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์หนึ่งเลยนะผู้ชม ความหวานของเขาเนี่ยเป็นความหวานสดชื่นหวานละมุนละไม หวานละมุนละไมหวานกลมกล่อมนะครับยิ่งทานยิ่งเพลินอ่ะเนี่ยใครได้ทานแล้วเพลินเลยไม่มีวางไม่มีวางนะครับท่านผู้ชมนะ เออนะครับ เวลาทานไปเนี่ยมันจะเกิดความหวานนุ่มๆแล้วที่สำคัญถ้าหากว่าเราเก็บไว้จนสุกอ่ะเก็บไว้จนสุกนี่อร่อยมากเลยนะท่านผู้ชมนะครับ นะเราแกะเปลือกเขาเนี่ยเปลือกเขาแกะได้เลยลอกออกจากเนื้อนะครับก็จะหวาน ผมในระหว่างนี้ผมจะไม่ใส่บาร์ใส่เบอร์โทรเลยนะให้ท่านได้ดูได้เห็นกันนะครับ นี่คือขนาดความยาวของเขา อัมเอสดาฮานนะครับนี่ รุ่นพัฒนาปรับปรุงของเรานะท่านผู้ชมนะ สี่เซนติเมตร นะครับ สี่เซนติเมตรเห็นไหม นี่ลูกขนาดสี่เซนติเมตรนะสีสวยเลยนะมาท่านผู้ชม <laughs> เห็นสีแล้วมันน่ากินจากเชียนเลยเออนั่นแหละ มันต้องสีสวยๆแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ นะครับนี่ความยาวสี่เซนติเมตร ส่วนความอ้วนล่ะนี่นี่นี่ความอ้วนความอ้วนที่เท่าไหร่ อ้วนเท่าไรอ้วนเท่าไรโอ้มีเครื่องมือแล้ว ความอ้วนเอาความอ้วนนะ ความอ้วนให้เห็น ความอ้วน ความอ้วนความอ้วนนี่วัดความอ้วนให้เห็น ก็อยู่ที่ประมาณสองเซนครึ่งนะ อ้วนสองเซนครึ่งนะครับท่านผู้ชม อ้วนสองเซนครึ่งความยาวนั้นก็นู่นเลย ความยาวก็นู่นเลยสี่เซนติเมตรนะครับ เอาละนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ต้นอินทผลัมสายพันธุ์อาเมดดาฮานะ อ่าผมก็ บันทึกภาพส่งให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันหลายรอบหลายครั้งไปแล้วว่านี่ เวลาที่กระผมได้นำเอาลงมาปลูก ในพื้นที่เนี่ยลงดินไปแล้วเนี่ยรากเดินแล้วเขาเขาโตเร็วขนาดไหนนะ ไม่ต้องรอช้าไอ้นี่แค่ ไม่ถึงสามปีนะครับต้นนี้นะ สองปี ต้นนี้นะสองปีตอนเอาลงต้นน่ะหนึ่งปีนะหนึ่งปีเอาลงอีกหนึ่งปีนานมาถึงขั้นนี้แล้ว แต่ที่สังเกตเห็นก็คือว่าหน่อเยอะมากท่านผู้ชมโอ้โหแตกหน่อเยอะมาก หน่อกันนะประมาณ หกเจ็ด หน่อนะสำหรับต้นนี้เนี่ย แล้วก็เป็นหน่อฝังดินด้วย นะเดี๋ยวจะหาวิธีการ <laughs> หาวิธีการขยายนะหาวิธีการขยายต้นออกมาเอามาปลูกอีกนะครับ ผมส่งตรวจ ดี เอ็น เอ ได้รู้เพศเป็นที่เรียบร้อย นะก็เลยเอาลงมาปลูกแบบนี้ นะลงไปก็ให้น้ำให้ดีเป็นปกติไม่มีอะไรพิเศษนะครับ นี่ฮะเอานะท่านผู้ชมที่เคารพครับ มองชัดไหมเนี่ย ใบบัง <laughs> เดี๋ยวหาวิธีการ เอ่อคลี่คลี่เดี๋ยวคลี่ใบคลี่ใบ เดี๋ยวคลี่ใบออก ขออนุญาตใช้ไม้คลี่ใบออกนะครับ อืม เห็นนะท่านผู้ชมนะเห็นนะ เดี๋ยวผมชี้ให้ท่านดูให้มาเอาไม้ชี้ให้ดูนะเห็นไหม เห็นไหมท่านผู้ชมนะครับนี่ ได้แล้วหนึ่งจานเดี๋ยวก็คงจะออกมาอีกแหละนะครับนี่โอ้โหหนามนี้ต้องระวังนะ เดี๋ยวต้องขยันตัดหนามออก ออกจานแล้วเห็นไหมล่ะ ไม่ยาก <laughs> ไม่ยากนะของปลูกง่าย เห็นไหมนี่นะ แต่ที่ต้องการต้องระวังคือไอ้ด้วงนี่แหละนะท่านผู้ชมนะไอ้ด้วงไอ้ด้วง ไอ้ด้วงไอ้ตัวแสบไอ้ด้วงนะ นี่นะครับเห็นไหมท่านผู้ชมนี่ ออกจานแล้ว จานงอ <laughs> พยายามดันขึ้นมาว่าไปโดน ไปโดนหนามไปโดนรายการขึ้นมาเขาก็เลยออกมาไม่ตรงนะแต่ก็ช่วยกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็จะ ตัดหนงตัดหนามอะไรขึ้นมานะครับนี่ นะฮะนี่ฮะ อัมเอสดาฮานนี่สีชมพูโอรส พัฒนาปรับปรุงขึ้นมา เห็นไหมนี่นะครับเห็นเด้อดูนะ ออกจันกันแล้วนะแล้วหลายท่านหลายคนที่ได้รุ่นนี้กันไปนี่ออกกันเป็นแถวแหละครับ ไม่มียกเว้นนะครับไม่มียกเว้น ออกกันอย่างทั่วหน้าออกกันอย่างทั่วตาให้ท่านได้เห็นกันนะครับ นี่ฮะนี่ ออกจันกันแล้วนะ อัมเอสดาฮานนะครับท่านผู้ชม หน่อเยอะมาก โอ้โหเต็มเลยรอบต้นเลยหน่อ นะท่านผู้ชมนะ นี่ลำต้นของเขาก็แค่นี้ประมาณนี้แหละนะครับโตไว ให้ได้ลงดินละโตไวเลยนะท่านผู้ชม นี่ อัมเอสดาฮานนะครับฮ่า เออเห็นไหมได้มีความสุขกันละนะ ท่านที่ได้รุ่นนี้กันไป ส่งข่าวส่งคราวกลับมาหาบ้างเด้อ ว่าไปถึงไหนอย่างไรแล้วนะครับ จะได้รู้เรื่องจะได้รู้เรื่องกันนะครับ นี่อ้าวนะครับท่านผู้ชมนะ อัมเอสดาฮาน อินทผลัมสายพันธุ์เด็ดนะครับสีชมพูโอรสให้ท่านได้เห็นได้ดูกัน นะนี่ให้ดูให้ดู น่าไม่ยากไม่ยาก นี่ส่วนนี้คือต้นนะ ต้นที่ อยู่ในถุงพลาสติกแล้วผมนำมาขยาย เพราะว่ารากเขาลงเดินดินลงลึก ก็ต้องตัดรากเอามาขยายเอามาใส่ กระถางไว้ แต่ปัจจุบันนี้ปรากฏว่าได้ออกยอดออกคอเป็นที่เรียบร้อยบางท่านบางคนบอกว่าใบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ตัดใบครับ ผมตัดใบคือต้องการที่จะให้ลำต้น นะรากเขาเดินดีปลอดภัยเดินทางไปถึงท่านไม่ต้องกังวลนะเอาลงปลูกเดี๋ยวพึบพับโตเร็ว ออกไวนะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า เราได้นำขึ้นมาพักเป็นที่เรียบร้อย เอามาพักเนี่ยพักเพื่อที่จะให้รากของเขาสามารถที่จะเลี้ยงลำต้นไปได้ นะไม่ตาย พอยอดของเขาแตกขึ้นมา แตกยอดแตกกอขึ้นมาแบบนี้เนี่ยแบบนี้รอดร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปถึงท่านมีแต่โตกับโตแล้วก็รอคอยเห็นไหม นี่ เวลานี้เราตรงนี้เนี่ยฮะ อ่าใบของเขาขึ้นเลยใบยอด ยอดแทงขึ้นมาเนี่ยครับใบอ่อนยอดใบอ่อนแทงขึ้นมานั่นคือรากเดินแล้ว เลี้ยงตัวเองได้ในสภาวะที่ไม่ต้องไปพึ่งพารากลงลึกแล้วนะครับรากที่อยู่ในกระถางเนี่ยตอนนี้เลี้ยงได้สบายแล้วไม่มีตายเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นยอดอ่อนยอดกลางของเขาแทงขึ้นมาแบบนี้นะครับทุกต้นทุกต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชมเนี่ยทุกต้นนะ นี่ยอดแทงขึ้นมาเอายอดแทงขึ้นมานะครับเพราะว่า พอรากเขาที่โคนใหญ่เห็นไหมพอรากเขาลงไปเนี่ยเวลาเราขยับเนี่ยมันจะยากลำบากนิดนึงนะครับกังวลใจกลัวมันจะตาย ก็ต้องเอามาขึ้นมา พักก่อนนะครับอันนี้พักได้สองเดือนแล้วนะ ก็ รากเขาเดินไปเที่ยวเรียบร้อยแล้วก็ คอเขานะยอดกลางเขาขึ้นมา ฉะนั้น ท่านสั่งซื้อไปก็กังวลใจไม่ต้องมี <laughs> ไม่ต้องกังวลใจสบายใจได้นะครับผมเตรียมดูแลท่านไปอย่างดีเอาประสบการณ์มาดูแลกันแบบนี้ นะครับท่านผู้ชมครับเอา นะราคาเดิมนะท่านผู้ชมนะ ไม่มีเพิ่มค่าจัดส่งราคาเดิมราคาเดิมนะจัดมันมา แต่ว่า โปรโมชั่นยกเลิกไปแล้วนะ สองแถมหนึ่งยกเลิกไปแล้ว นะครับหมดไปแล้วโปรโมชั่นนั้นขอ เป็นการซื้อต้นต่อต้นแล้วกันนะต้นละราคาต้นละ ในราคาตัวเมียส่งตรวจ ดี เอ็น เอ เรียบร้อย นะครับรู้เรื่องรู้ผลไปแล้วนะไปถึงมือท่านให้ได้ของดีกันไปนะท่านผู้ชม
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบ